วาสนาเลื้อยนะคะ หรือต้นหาบเงินหาบทอง หรือต้นกวนอิมพันมือนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าต้นวาสนาห้อย หรือวาสนาพาโชคนะคะ ก็เรียกแตกต่างกันไปเนาะ นะคะ ต้นวาสนาเลื้อยนี้เขาก็ เป็นพันไม้เลื้อยที่ปลูก ไว้ประดับเพื่อเสริมโชคลาภและความเป็นสิริมงคลนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นไหลห้อยลงมาอย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะ ถ้าเรายิ่งแขวนไว้ที่สูงๆนะคะ สูงๆสักหน่อยนี่เขาจะห้อยลงมาสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หาตำแหน่งที่แขวนสูงๆสักหน่อยนึงเนาะ เพื่อเราจะได้เห็นลูกของเขาที่แตกออกมาที่ไหลลงมานะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนะ ส่วนดินของเขานี่นะคะ สามารถใช้ดินทั่วไป หรือแม้กระทั่งเป็นดินโคลนนะคะ ดินโคลนก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีเนาะ รดน้ำวันละครั้ง หรือถ้าดินแห้งเกินไปก็สามารถรดเช้าเย็นได้นะคะ สามารถปลูก กลางแดดได้เลยนะคะ เขาก็ทนแดดทนแล้งได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการรดน้ำต้นไม้หรือค่อยดูแลเท่าไหร่เนาะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รดน้ำทุกวันนะคะ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเขาก็สามารถดูดอากาศ มาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ประดับที่ปลูกง่ายนะคะ ทนแล้งได้อย่างดีเนาะ แม้กระทั่งเจอน้ำน้อยเขาก็ยังอยู่ได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศให้เราอย่างดีเลยนะคะ